Hi kids สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher Bo อีกแล้วนะคะ Today we will learn about data processing ก็คือการประมวลผลข้อมูลนั่นเองค่ะ เป็นการนำข้อมูลที่รวบรวมได้มากระทำด้วยวิธีต่างๆ เพื่อให้ได้สารสนเทศหรือความรู้ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปได้นะคะ เด็กๆ คะ วิธีการต่างๆนี้ในการประมวลผลข้อมูลหรือ Data Processing นี้นะคะทำได้หลายวิธีนะคะ วันนี้ Teacher ยกมา สาม วิธีด้วยกัน ก็คือวิธีที่หนึ่ง Comparison ก็คือการเปรียบเทียบ โดยนะคะเปรียบเทียบความเหมือนหรือความแตกต่างกันของข้อมูล เพื่อให้เราเนี่ยได้ตัดสินใจนะคะเด็กๆ เด็กๆดูที่ตัวอย่างรูปภาพอ่าเขามีตัวอย่างให้ดูการประมวลผลข้อมูลโดยการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบก็คือ comparison นั่นเองนะคะเด็กๆ ในภาพเขากำลังเลือกกระเป๋าเลยค่ะ เด็กหญิงคนนี้บอกว่าเลือกกระเป๋าใบใหญ่ดีกว่า จะได้ใส่ของไปเข้าค่ายได้เยอะๆ อ่า เด็กๆเห็นไหม เขามีการอะไรคะ comparison ก็คือการเปรียบเทียบนั่นเองนะคะอ่า เรามาดูวิธีที่สองกันนะคะ วิธีนี้ grouping ก็คือการจัดกลุ่มนะคะ เราดูภาพตัวอย่างกันเลยค่ะ การจัดกลุ่มชั้นของเล่น อ่า เด็กชายคนนี้เขามีของเล่นเยอะแยะเลย เขาก็เลยจัดกลุ่มก็คือ grouping นะคะ เอ่อ เขาเอาอะไรนะ เอารถ รถคันนี้จะวางไว้ที่ชั้นไหนดีนะ อ่า เห็นไหมคะ รถเขาไว้ข้างบน แล้วก็ตามด้วยอะไรคะ ตามด้วยของเล่นที่เป็นสัตว์เลี้ยง แล้วข้างล่างก็เป็นอะไรคะ หุ่นยนต์ อ่า เด็กๆลองไปจัดดูนะคะ grouping ก็คือการจัดกลุ่มนั่นเอง ต่อไปเราไปดูวิธีที่สามเลยค่ะ sorting ก็คือการจัดเรียงลำดับนะคะ โดยเรียงลำดับข้อมูลตามลำดับตัวอักษรหรือตัวเลขนะคะ เพื่อให้เห็นลำดับหรือความสำคัญได้อย่างชัดเจน อ่า เรามาดูที่รูปเลยค่ะ ตัวอย่างง่ายๆที่เราเห็นนะคะ ก็คือการเรียงรายชื่อนักเรียนในชั้นเรียนตามความสูง อ่า ใครสูงอยู่ข้างหน้าเห็นไหมคะ เด็กชายป้องสูงเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เซนติเมตร เรียงลงมา เด็กชายป้อม เด็กชายปลาย เด็กชายเป้ แล้วก็คนสุดท้ายนั่นเองนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างของ sorting ของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้ teacher มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆลองทำนะคะ เป็นแบบฝึกหัดง่ายๆนะคะ เด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะ อ่า มีสถานการณ์ดังนี้ค่ะ ก้านไปเที่ยวสวนสัตว์กับญาติผู้ใหญ่นะคะ ในวันที่อากาศค่อนข้างร้อน อ่า แล้วก้านควรแต่งตัวอย่างไรให้เหมาะสมที่สุด ลักษณะคล้ายตู้เนาะ แล้วก็มีเหมือนเป็นตัวเลขกำกับไว้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วเรามาดูคำถาม เขาบอกว่า ก้านเนี่ยจะต้องสวมหมวกแบบไหน อ่า หมวกที่ก้านควรสวมคือหมายเลขที่เท่าไหร่คะเด็กๆ หมายเลขที่เท่าไหร่เอ่ย หมวกที่ควรสวมไปสภาพอากาศที่ร้อน อ่า เด็กๆลอง ลอง comparison ดูนะคะ ก็คือการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบดูนะคะ หมายเลขสี่ไม่เอ่ย ถ้าเกิดว่าเลือกหมายเลขสี่เติมหมายเลขสี่ลงไปได้เลยค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาบอกอยู่ว่าอากาศค่อนข้างร้อนก็คือ เพราะว่าหมายเลขสี่ใส่ กันแดดได้ดีนะคะ ต่อไปเราไปดูที่รองเท้าที่ก้านควรสวมนะคะ comparison เหมือนเดิมนะคะ ในการในการเปรียบเทียบนะคะ สภาพอากาศร้อนจะเอาอะไรเอ่ยที่กระชับรัดกุมหน่อย ขอไข่ดีไหมคะ อ่า สมมุติว่าเด็กชายก้านเลือกขอไข่ เด็กๆก็เติมขอไข่ไปเลย แล้วก็ให้เหตุผลว่าเพราะอะไร อ่า เพราะว่าจะได้สะดวกแล้วก็สุภาพ ต่อไปเรามาดูที่เสื้อได้เลยค่ะ เสื้อที่ก้านควรสวมก็คืออะไรคะ A B C อ่า สมมุติว่า เด็กชายก้านเลือก A เนาะ A เราก็เติม A ลงไปค่ะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่ามันเหมาะสมกับสภาพอากาศและก็สุภาพด้วยนะ อ่า ต่อไปไปดูกางเกงเลยค่ะ กางเกงที่ก้านควรสวม สวม P ไปเลยได้ไหม มี P กับ Q เนาะให้เราเลือก อ่า P ก็จะไม่สุภาพ ฉะนั้นแล้วเราเลือก Q เนาะ เพราะอะไร เพราะว่ามันสุภาพนั่นเองนะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ต่อไปเป็นหน้า เจ็ดสิบสาม เลย หน้า เจ็ดสิบสาม เนี่ยนะคะ เป็นการอะไรเอ่ย จัดกลุ่ม จัดกลุ่มก็คือใช้อะไรคะ sorting sorting ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือการจัดกลุ่มนั่นเอง เขาให้เรา พิจารณาข้อมูลแล้วประมวลผลข้อมูลนะคะ โดยนะคะ จัดกลุ่มก็คือ sorting นั่นเองนะคะ มีเกณฑ์ให้นะคะ สองเกณฑ์ เด็กๆลองทำดูนะคะ